เด้พ่อใหญ่หัวจุ่มอยู่นั่นบ่แม่นสิคืออยู่ติบานพี่น้อง
อื ม ยังบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
เบิ่งคันเบ็ด เป็นไดพ่อใหญ่
โอ้ยังอยู่
เดี๋ยวผักบุ้ง อุ้ย
เกี่ยวหลุด
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ พ่อใหญ่ปอมพามาใส่เบ็ดจ้า อ่า
ครับผมสวัสดีครับทุกผู้ทุกคนครับผมมื้อนี้ก็มาใส่เบ็ดกันครับเบ็ดก็จักว่าเสียไปใส่มันลูกเยอะหน่อยนึง
ใส่แล้วบ่กู้เบิดแต่พ่อใหญ่
กู้เบิดอยู่มันจักไปยังไงเนี่ยหรอกธรรมดาเบ็ดนี่ใส่ใส่ดูก็เสียดูดิ
โอ้มาบัดนี้คลองหกเนาะพ่อใหญ่เนาะ
โอ้หกอยู่ดิ แต่ว่าบ้านละ
ผักบุ้งเกิดเด้อ
มันหญ้าหลายก็เจ้าก็ ตัดบ่หวาดบ่ไหวคือกัน
ใส่เหี้ยขี้ไก่เดียน ไปหาก้นยากฝนบ่ตกเนาะพ่อใหญ่โอ้ยต้องอยู่โลกอิดก็อิด
คันมันเป็นซั่นล่ะคันฝนคันฝนบ่ดี การเฮาหา จิกเดียนหยังมันก็บ่ค่อยจะขึ้นเด้ ถ้าฝนดีฝนหึมสินี่
ขนาด
โอ้ยขึ้นเต็ม ถึงหน้าหน่อยเฮาอยู่นั่นล่ะ อันนี้อันอีหยังฝนบ่ค่อยดีปานใดเดิพี่น้องแต่ว่าทางดีเขาเจ้าก็ดีครับก็ดีจนท่วมพุ่นล่ะ ทางเฮามันก็ผมเบิ่งแล้วว่าบ่ดีเด้ แต่ว่าถ้าว่าแล้งเลยก็บ่แม่น ก็ได้ก็มีน้ำแน่แต่ว่าบ่หลาย แต่ว่าบ่มีเลยก็บ่แม่น หกเนาะ เอา ก็ใส่ละแต่ว่าโดนแล้วล่ะว่าบ่ได้ใส่
ตาฝนตกใหม่ๆพุ่นเนาะพ่อใหญ่
ถ้ามีปลาก็สิกินอยู่ดิดิ แต่ว่าผมก็ว่า ปลาก็สิบ่หนาปานใดดิ
มันสิขึ้นไร่นาติพ่อใหญ่
มันอาจมันอาจสิไปน้ำให้น้าน้ำคือกันมันเถอะ
เอาไร่นาก็บ่มีน้ำเดะล่ะพ่อใหญ่
ก็มีก็บ่หลายแต่ก็บืนไปคือเขา ได้สำเร็จเอาละพี่น้องเฮาเฮามาหาเนาะ ได้คนก็เอา ทำนั่นล่ะ ว่าก็ได้อยู่ดิล่ะใส่บ่ได้ก็ได้ก็ ก็บ่ได้หลายปานใดดอก หาหกตัวนี่ได้อยู่ดอก อืม เนี่ยจังซี่แหล้ว
ยามนั้นก็ไปใส่ทางพุ่นแล้วเนาะพ่อ
ลงบ่ได้ดิบ่ ทุกข์ตา โอ้การใส่เบ็ดพี่น้องบ่แม่นว่า สิใส่ลำใดลำไปเด้ ปลามันก็กินเป็นจุดเป็นหม่องเป็นเวิ้งอยู่คือกัน ไอ้บ่ได้ก็สิฮู้กันมื้อแลงนี่ล่ะ มื้อนี้เขาเจ้าว่าวันพระนี่ครับมื้อนี้วันศีล
<laughs> ศีลเพ่ง
ศีลใหญ่
ศีลเพ่งบุญก็สากแล้วพ่อใหญ่
วันศีลนี่ ตามผมเคยใส่นี่ ถ้าได้ได้บักคักเด้ ถ้าบ่ได้บ่ได้จักโตเลย
ลงได้บ่ล่ะพ่อใหญ่หม้องนี้คือรกคักแท้ โอ้รกบักคักพี่น้อง บ่ได้เอามีดมาถางหญ้านำ
มันบ่เกินปัญญาคนหรอกหกหกอะเอาถังเงี้ยมากันนะ หกหกกับปัดกับกวดดอกกันตัว ใส่ครีมคำดิพี่น้องใส่ตะเวนบ่ได้ดิเพิ่น ติปู ปูกินเงี้ยมัด ก็ดีก็ถือว่าเว้นอยู่นี่ คันมันสิหมานใส่บ่หลายหลังก็ได้ดอก คันสิบ่หมานนี่ ใส่เป็นร้อยก็บ่ได้
เป็นไดพ่อใหญ่ก็แล้วไป โอ้ทางนี้ก็รกคือกัน โอ้ยข้าวเพิ่นก็ซะมาสีงามแท้ โอ้หญ้าก็พอหญ้าบัดนี้ นาแล้งพี่น้องเทิงหญ้าเทิงข้าว เหี่ยเบิดแล้วติ
เยอะกับเพิ่นแล้ว สิเซาใส่แล้ว
จ้ะ อะ
เพราะว่าเตียน ไปคนไปขุดขี้กระเดียนตอนแรงอยู่
อืม ถ้ามาลุ้นนำกันมื้ออื่นเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เพราะว่าสิเบิ่งกบโตนมาแรง
เอากบโตนจั่งใดพ่อใหญ่
มาเบิ่งกบดิใส่เบ็ดเขาใส่ยามคืนดิใส่เบ็ดกบอ่ะ
ติ
ว่ากบอยู่บ่เขาก็มีอยู่ดอก เขาเป็นกบก็ได้
ทางอยากใส่เบ็ดกบลองเบิ่งว่าติ
แต่ว่า ใส่ไปกบเนี่ยเขาต้องเขาต้องเห็นโตนผุนดิ
มันโตนลง
มันโดดลงน้ำฟังสางน้ำคลองน่ะมันโดดลงสิได้เขาต้องใส่ซื้อนั่นล่ะ
อืม
มันก็ขึ้นมันก็ขึ้นหมองเก่ามันนั่นล่ะ
อืม
มันก็กินเพราะว่าเบ็ดทั้งมันได้ทั้งสองรุ่น คือใส่เบ็ดกบก็ได้ใส่เบ็ดปลาก็ได้ คือเห็ดทีเดียวได้ใส่ได้สองอัน แค่สามหลัง มีหมองใส่อยู่บนห้องนี่เนาะ
มันหกคือหยังวะพ่อใหญ่
ทุกก็ใส่แล้ว ตาน้ำเต็มคลองมันหกมันจะใส่ได้
น้ำอยู่ก้นคลอง
เนี่ยใส่มันก็ได้ต้น
โอ้ ดอกแกงามแท้
มีปลาบ่นี่แม่
จักพ่อใหญ่
แต่ก็บ่ได้หยังหรอกว่า
เสี่ยงดวง
มีน้ำก็มีปลาหรอก นี่มีก็สิฮู้กันมาแลงเลยตัว แต่ว่ามื้อนี้เป็นฝนตกนี่ที่สิปลาตั้งเขาเต็มเลย
ลิ้นปอกแปลกๆอยู่ว่างั้น
มันสิได้มายามบ่บุนี่เบิ่งเบิ่งอยู่นี่ พอตั้งทางแม่นซำนี้นี่
อืม
โอ้ยมันตกมันเดือก็สิมาคือเก่าหั่นล่ะ มันได้ใส่ไปแล้วเนาะ
เสียดาย
เหลือสามหลังเด้อพี่น้องเอ้ย
ปลาเนาะพ่อใหญ่
ว่า โอ้ยเอาอยู่หลังกันนะช่องนั้นก็เป็นตะปลาแลนออกมาแต่ว่า น้ำขึ้นมันลองไปดอกปลา พอดีปลาไหลไงก็สิมากินตัวปลาไหลหลายอยู่นี่น้ำมันนี่
อ่ะ มื้อแลงถ้ามาลุ้นนำกันใหม่เนาะพ่อใหญ่เนาะ
ไปครับไปแม่นครับมือแรง
เข้าบ้านจ้ามื้อแลงมาลุ้นนำกันใหม่จ้า
ว่าผมก็ใส่แล้วแล้วเนี่ยพอดีซ้ำนี่
ไปเข้าบ้าน
เพราะว่ากันใส่แต่เว้นกูนี่พอดี
อันนี้มายามเบ็ดเนาะพ่อใหญ่บัด ไปยังพ่อใหญ่
ดูมีปลายังเป็นจักตัวก็ซื่อๆอยู่นี่
หึ คือว่ามันตะเล็ดโตนเฮาแท้
ปลากระแล่นอยู่มัน ปลาเขาน้อยแล่น
เงียเบิดว่าหั่น
บ่
ท่านได้กินได้ซื้อติพ่อใหญ่
ร้อยกินยามใดวะ <laughs> แต่เก่านกนี่นอนอยู่ตัวนี้
โอ้สองหลังนี่ฟ้าวแล้วพี่น้อง
ไป บ่มันหลังเดียวดอกเบ็ดเท่าก็ได้บ่ได้หลังหนึ่งก็ต้องได้หลังหนึ่งละ
ยามหลายหลังละมิดอิ่มซิมเนาะพ่อใหญ่
มันบ่กินละ ปลาขึ้นมาที่แล้วจ้ะ
ครั้งแรกเด้อพี่น้องเอ้ย
ปลาขึ้นมาทางนี้นะพี่ละ
แต่ก็วางตามายาม ได้เฮเลย วันนี้มิดอิงติ่งอยู่
ชุดนี้ท่านมีจักตัวเลยชุดนี้ เนี่ยนี่ก็ยังมันต้อนอยู่
หลังนี้บ่ได้เอาเจ้าเสียบเนี่ยหยังพ่อใหญ่นั่น
เกียด
เนี่ยเขียด หามีหยังมากินวะติ
เบิ่งแต่รุ่นอื่น
เปลี่ยนเปลี่ยนนั่นใหม่ เปลี่ยนเงี้ยใหม่
อ่ะ <laughs> แต่อย่างหัวใส่
ตา ดบ่เคย ป้าบ่เคยผาดคักปานนี้เที่ยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
มันเสียน แต่เขาจะว่ามันบ่แน่นอนสิ
ใส่เบ็ด ใส่ตั้งแต่ตอนฝนตกพุ่นบ่ได้มาจักเที่ยมาบัดนี้ บ่มีเลยพี่น้อง อันน่ะพ่อใหญ่ว่าแม่นเบ็ดเจ้าอยู่ติหลังนั่น
นี่ดอก สั้นมันบ่ได้บ่ได้ได้เฮ้ย ไม่ก็ของค้าของยังไปหมดแล้วล่ะ
มิดอิ่มซิมอีกหลังนั่นก็ได้ หลังใดก็มิดอิ่มซิมอยู่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใดบัด
มีจักโตได้ปลา ครับ เนี่ยก็เบิด
เงียก็เบิด
เบิดโลด จังโลดเสียบ
เฮ้อ แต่ยามมายามผู้เดียวเพิ่นได้อยู่เนาะพ่อใหญ่
เป็นบางช่วงก็ยังว่าการใส่เบ็ดนี่ ก็บ่นึงก็ปลาบ่หลายน้ำนั่นล่ะ
ปลาขึ้นให้หน้า
ว่ามันฟ้าฝนบ่ดีบ่มีหยังดอก เขาสิบ่หลาย อ่ะ อ่อนตอนตอนนี้หั่นล่ะ
แพงพ่อใหญ่
ปลากินเบ็ดวะ
ปลากินเบ็ด โอ้ยมาได้ขวัญเอ้ย เอา
โอ้
ปลายังพ่อใหญ่น่ะ
ปลาขาว เขาตะเพียนหน่อยมาแตะเสวะ
เอาปลาตะเพียนมากินเบ็ด
โอ้ยจะเป็นได้กินเนาะบาทตัวหน่อยเท่น
เอาไปปิ้งแล้วพ่อใหญ่
โอ้ยตัวหน่อยปานนี้เนาะมึงเนี่ย
แม่พี่น้อง <laughs> แต่ยังว่าเดี๋ยวโอ้ยบัดซะมาสิได้
โอ้
ได้ปลาตะเพียนน้อยตัวหนึ่งวันนี้ไหม
เงียบว่าเดี๋ยวนี้บาท ปานนี้ปลาบ่ตะเพียนเด้อบาท เนี่ย หมู ปนเนาะ
โอ้เสียงวัดเพิ่นเสพกอง เป็นจั่งใดมื้อนี้พ่อใหญ่
โอ้ยหมูได้มันบ่ได้ดิมื้อนี้แม่ ปลามันขึ้นในน้ำหมดแล้ววะ
ปาดบ่เคยขี้ลายคักปานนี้จักเที่ยเนาะพ่อใหญ่ขนาดตัวใด
โอ้ยอย่าเบิ่งตัวอยากอายบ้านหลายเมียงเพิ่นมึงเนี่ย
ได้ปลาขาวตะเพียนน้อยตัวเดียว
นั่น
บ่เคยขี้ลายคักปานนี้จักเที่ยเนาะพ่อใหญ่
บ่เป็นหยังดอกเพราะว่า เฮามาหาเนาะ
แม่นเฮาบ่มากะข้องใจเนาะพ่อใหญ่ว่า
เออเฮามาหาเด้เฮาบ่ได้มาซื้อเด้
เคยมาใส่ได้หลายๆลองไปเบิ่งอีกก็น่าสิเป็นจั่งใดว่าติพ่อใหญ่
มันขึ้นวะมันขึ้นในหน้าวะ
จ้ะ
แท้เลยล่ะ
ไปรอลุ้นอีกมื้ออื่นเนาะพ่อใหญ่เนาะ
มา มื้ออื่นยังเบิ่งกันอีก
จ้ะ
คันบ่ได้มื้ออื่นก็ ก็คือว่าบ่ได้เลยล่ะครับในชุดนี้
<laughs> โอ้ยแต่เหลือตนพี่น้องเอ้ยไปเข้าบ้านพี่น้องบัดนี้ พ่อใหญ่
ครับสวัสดีตอนเช้าครับผม
เมื่อคืนบ่ได้จักโตเนาะพ่อใหญ่
ได้ปลาขาวหน่อยตัวหนึง
เป็นปลาขาวหน่อยตัวหนึ่งเดียว
ตัวทบเจีย
<laughs>
สิแลนฟ้าฝนบ่ดีจังว่าวันศีลกันได้ก็ได้ไงบ่ได้ก็บ่ได้เลยผมยังว่าอยู่วันศีลนี่แปลกอยู่คือกันเด้
เออ ไปไปลุ้นนำกันพี่น้องบ้านเนาะ
คันมือจังหนึงได้ก็ได้ ไปไปเบิ่งยามมื้อเช้าครับได้บ่ได้
ไปลุ้น
ก็จังว่ากันบาดนี่
ไปลุ้นยามมื้อเช้าพี่น้องว่ามันสิเป็นจั่งใด หมอกลงแรงว่าเดะเนาะพ่อใหญ่เนาะ เป็นเปียกเลย
โอ้ยฝนหยิดวะ
เป็นคือฝนสิวิดนี่
ฝนเบิดแล้ว เบิดแท้ๆเป็นแบบนี้
เป็นได้พ่อใหญ่
อีอีหลี
โอ้ สิบ่ได้กินอีหลีบ่หือ
อุ้ย ตาย
หลังนี้ก็มิดอิ่มซิมอยู่
ทางนี้ก็บ่กินเนาะ บ่กินก็บ่ได้ซั่นแหล้วบังคับบ่ได้เด้มันบ่กินน่ะ ว่าจังซี่บังคับบ่ได้ หนังนี่ก็โอ้ยตาย
ตาย
หนังนี่ก็บ่กินเนาะ
รถเป็นมิดอิ่มซิมเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ปลาขึ้นในน้าวะ
มิดคักมิดแหน่อีหลี
เป็นนี่บ่ใส่เบ็ดบ่ได้ปลาเลย เจ้าดอกจิกหลายตัวนี่แม่เป็นหมากไปนอนนี่แม่
เลี้ยวหาบ่เห็นหยังวะว่านก็เลี้ยวบ่เห็นตาบ่ดี
ของน้าก็จะเอาไป กินหละดอกมัน ทั้งนี้ก็บ่กิน
โอ้ยมีแต่ฟรี
อืม
ปุ่น เสียงอยู่ในน้ำบุ้มบัมบุ้มบัม
เขียดจิก ทั้งนี้ก็บ่กิน
บ้าบ่มีอีหลีบ่ปลา
เออ ว่าได้ตัวละบาท เอาพอล้วนเขาก็งามดีเว้ย
งามบ่แม่พ่อใหญ่ของเพิ่น
ของหน้าวานงามไม่ดิ้น ปกติแล้วก็ กระทำนี่ก็พอดีดอกเวลาถอกแต่ว่าที่ถอกไว้สักถึงอีกกว่านี้สูงลม
พอดี
แล้วก็ถือว่าอยู่ใน เย็นแปดสิบเปอร์เซ็นต์ละดี ผมกับท่านวานปุ๋ยอยู่บนนี้ละ ขากับท่านดีหรอกครับ แนวเขียนไว้เอาที่วานมันจะหมดเวลาวานแล้วพี่น้องเขาน้ำน้ำปลาก็ได้
ไอ้ปอม เป็นก็ยังเป็นก็มีปลาขอนเท่านี้ไหม อ่ะ แกให้หน้า นั่นบวกมันนี่บ่
เฮ้ยมันมีดอก
ก็เป็นน้ำขุ่นๆนั่น
จะปูนะ ปกติแล้วกินแล้วปลานี่
แม่น เอ้ยมาหอดขอเอาพอเอาได้ตัวเถียวแม่งวดนี่คือสิวาจั่งซี้น้อ
หลังนี้ก็บ่กิน เจียงเจียงไว้ดีๆดิ
โอ้
ปากบ่อยู่ว่ะ
พอได้กินติพ่อใหญ่เฮามื้อ
เฮ็ด ใส่หลายหลังบ่ได้ ไม่ได้ใส่ไว้อยู่
เด้พ่อใหญ่หัวจุ่มอืยู่นั่น
อ ม
บ่แม่นสิคืออยู่ติบานพี่น้อง
ยังบ่น้อมื้อนี้เนาะ
เบิ่งคันเบ็ด เอาจ่อหัวจุ่มลงน้ำ
ยังบ่ล่ะคือบ่ติง
เป็นไดพ่อใหญ่
อู้ยังอยู่
ยังอยู่
ตาย
ฮะ
ตายเอ
โอ
อ้
ยเกี่ยวผักบุ้ง อุ้ย
เกี่ยวกับเกี่ยวเนี่ยพด หลุด ใครเนี่ยปลาตาย นี่
<laughs>
ปลาดุกไงตาย
ปลาดุกปื๊ดพ่อใหญ่
กันมันบ่เกี่ยวไว้มันบ่ได้กิน โอ้ย
โอ้ย กันนะพ่อใหญ่ ปาด ตัวบักใหญ่ตายแม่นไหม แต่เสียดายคักแน่แท้
มันบ่ว่าแต่สิใหญ่แล้วกันเกี่ยวคักปาน
ดึงออกจากปลาหลุด โอ้ยเบ็ดจะว่าซื้อเบิด
กินรอบดึกวะปลา ตายอาญะเอ้า
เอ้ยกันนะพ่อใหญ่ถือเบิ่งกันนะตาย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 
เงิน พูดอ่ะ
เออบัดสิได้ได้ปลาตายพี่น้อง
แสงเจดี
เบิ่งแหน่บ่เป็นตัวน้อย
ปลา <laughs> ตัวเดียวอิ่มเลย หวานเป็นต้นเป็นต้นหมกกี่คักเนาะบัดนี้
ยกขึ้นนั่งสิได้ไหม
ก็เท่านี้ตัวปลาไหม
เบิ่งแหน่พี่น้อง คือเหลืองงามแต่เนาะพ่อใหญ่เนาะ
เหนียงดิ
โอ้ยจะว่าแข็งกีดี
ตายกับตัวตายนี่ละ
มาเมื่อคืนนี่บ่กิน
จัง จังบ่ได้ขายาก
อืม
ไปนี่เขาก็ ว้ายตำหัวตะไคร้ขึ้นฟาน หมกแล้วเหลวใส่ใบตองหมกรถแล้ว
ตัวงามเนาะพ่อใหญ่คือเหลียงคักเหลียงแหน่แต่ว่า
เลี้ยงดิปลาย้ำนี่ปลาเก่านี่ทายขาบทายหยังมัน อีกกัน อันนี้ก็บ่กิน คนนั่นแหละตกน้ำ นี่เบ็ดเปียกวะ
ฮะ
เบ็ดเปียกวะขันยังอีกตัวนี้นี่ดิ
อันนั้นไป
ยังน้อง บัว
ฮะ
โอ้ยรถบังหัน
บ่ยัง
บัว
โอ้ย
เบ็ดเปียกมันอยู่
แต่เสียดายแท้
นั่นน่ะ
เห็นปลาไหลติพ่อใหญ่
ปลาดุก รุดใหม่ๆอยู่นี่
โอ้เสียดายแท้
บ่เสียดายดอก หลุดเขาก็บ่ได้สั่นละ ตัวบ่หลุดพันตาย อู้หมอกลงเต็ม ในหน้าเราพี่น้องเอ้ยบาดนี่
นี่ตัวพ่อใหญ่ใส่เบ็ดกบเนาะหมอกลงเนาะ
นี่เห็นมันตัวนึงตัวนึงนี่ว่าตามเลย มันบ่ได้เงี้ยนี่ล่ะอันได้เงี้ยมันก็ใส่ได้อยู่
เออนี่ก็มิดอิ่มซิม
มีป่าเลย
เป็นไดพ่อใหญ่มื้อนี้
ได้ตัวเดียว
ตายซ้ำ
ตายซ้ำ <laughs> สร้างมันเถอะ ตายเขาก็ไปหมกตัว
จ้ะ
มันเป็นลาบบ่ได้ที่ปลาตายแล้วมันบ่แซ่บมันจืดมันจางไปเขาต้องหมก
อืม
จึงถือตำรา
ถ้าสมมติว่าแกงจั่งสิได้บ่พ่อใหญ่
แกงก็บ่ดี
เด้มันจืดอะติ
สู่หมกบ่ได้จักอย่างเพราะว่า ปลามันตายแล้วมันมีเลือดเด้มันจืดเด้
จ้ะ
เขาต้องหมกเขาต้องใส่เตียงปรุง นี่สิล่ะปลาตายคันเขาไปต้มไปแกงไปลาบไปหยังสินี่บ่ บ่คือ
จ้ะ
นี่ก็ได้ปลาข้อน้อยตัวนึงอยู่ดอกตัวทอปมือแล้วมันหันก็ได้ อยากอายพี่น้องก็เลยบ่ให้เบิ่งซ้ำดอกนี่
ใส่บ่ เด้ โอ้
นั่น
ไอ้ต้นแม่พ่อใหญ่
ซ้ำปลาขอนละ ตัวน้อยแล้วก็ได้ <laughs> ไป
<coughs> หมก หมกใส่กันพอดีเนาะพ่อใหญ่
ครับพี่น้องบัดนี้
บานปะ
เขาก็เข้าบ้านเขาซ่องไปหาอยู่กินซะบัดนี้มันจิตสวยผมก็ว่า มันเขากินน้ำแล้วว่าสิลงมาหว่านปุ๋ยเขาอยู่ครับบัดนี้ วันนี้ก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ผู้เจ้ากดไลค์กดแชร์หรือว่าผู้เจ้าติดตามยามค่ำๆคืนกะ เบิ่งดูแลการหาอยู่ให้กินสิกะขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับสำหรับมื้อนี้กะ ไปหาอยู่ให้กินกะกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ